ใครที่กำลังจะเปิดร้านอาหารนะครับ ผับบาร์ร้านเหล้าหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ต้องดูคลิปนี้นะครับ นี่ครับ วันนี้นะครับผมมีสินค้ามือสองมาแนะนำนะครับ ไม่ใช่ร้านขายสินค้ามือสองนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นร้านอาหารที่เขากำลังจะเซ้ง นะครับ ก็เลยเอาพวกภาชนะจานชามอะไรต่างๆ พวกนี้เครื่องครัวนะครับ เอามาแนะนำให้กับคนที่กำลังจะเปิดร้านนะครับ ไม่ต้องไปซื้อที่ไหนแพงนะครับ เพราะว่าอันนี้เขาจะขายแบบขายเหมาในราคาถูกๆไปเลย เพราะว่าเขาเลิกกิจการกำลังจะเซ้งร้านอยู่แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง คลิปอาจจะยาวนิดนึงนะครับ แต่ว่า ผมจะได้ให้มันครบเลยนะครับอ่ะดูนี่โต๊ะนะครับ ดูโต๊ะก่อนเลย โต๊ะนี้เป็นโต๊ะท็อปไม้นะครับ นะฮะทางร้านเขาสั่งทำนะครับ สั่งทำก็คือเขาสั่งมามือหนึ่งแหละ แต่ตอนนี้มันก็ต้องเป็นมือสองแล้ว แต่ว่ารับประกันนะครับ ผมเช็คให้แล้วนะครับ แข็งแรงทุกตัวนะครับสาขาไม่มีสั่นคลอนนะครับ ท็อปยังดีอยู่เลย ไม่มีชำรุดนะครับ ของทุกอย่างในร้านนี้ผมเช็คแล้วนะครับ ไม่มีชำรุดเสียหาย คือเอาไปใช้ได้สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานเลยนะครับอ่ะโต๊ะนี้มีทั้งหมด แปด ตัวนะครับ อ่าโต๊ะขนาดนี้นะครับหกสิบคูณหกสิบ แปด ตัว เก้าอี้ นะครับ เป็นแกะนะฮะ เป็นแกะเป็นไม้เหมือนกันท็อปไม้แข็งแรงนะครับ เก้าอี้แบบเนี้ยมันมีขายอยู่เยอะนะครับ แล้วก็มีหลายเกรด แต่ผมบอกเลยอันนี้เกรดดีมากนะครับ ดูการเข้าเข้าไม้แน่นนะครับเนี่ยใช้มาประมาณ หก เดือนแล้ว ไม่มีสั่นคลอนน็อตไม่มีหลวมนะครับ ผมเช็คให้แล้วทุกตัว เก้าอี้มีทั้งหมด สิบหก ตัว โต๊ะมี แปด นะครับ อ่า ก็มีเก้าอี้ตัวนี้ นะครับ มีเก้าอี้แบบนี้อีก แปด ตัว นะครับ เบาะสีแดงขาสีทอง ขาก็แข็งแรงนะครับ ไม่มีสั่นคลอนนะครับ ไม่มีชำรุด เบาะไม่มีขาดสักตัวนะครับ สมบูรณ์หมดนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นที่วางเมนู นะครับ อ่า ชั้นวางของ ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ก็น่าจะประมาณเนี้ย เมตรห้า เมตรหกนะครับ แข็งแรงนะครับ ทุกตัวเช็คให้แล้วไม่มีชำรุดนะครับ แก้วนะครับ แก้วน้ำ อันนี้ก็มีฝุ่นจับหน่อยนะครับ เพราะว่าร้านเขาหยุดมาหลายอาทิตย์แล้วนะครับ แต่ว่าแก้วก็ไม่มีแตกไม่มีบิ่นนะครับ ก็มีอยู่ไม่ได้นับ เดี๋ยวถ้าเกิดสนใจก็ทักมาแล้วกัน เดี๋ยวจะนับให้ โหลแก้วนะครับ ใส่พวกน้ำซุปหรืออะไรก็ได้ ใส่ข้าวสวยก็ได้นะครับ อ่ะ มาดูทางนี้บ้าง อันนี้ เป็นถังใส่น้ำแข็ง นะครับ พร้อมที่คีบ ที่คีบก็อย่างดีนะครับ ไม่ใช่ที่คีบก้องแก๊งนะ อย่างดีนะฮะ มียี่ห้อนะครับ กระป๋อง อ่า นะครับ อันนี้จะเป็นถ้วย ใส่พวก อะไรอ่ะ ผักดองกิมจิ หรือจะ อ่า ถ้าเปิดร้านญี่ปุ่นก็กิมจิก็แล้วแต่จะใส่นะครับ ไซส์ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นถาดสีดำสีขาวมีสองสีนะครับ มีสองสี เอาใส่พวก กับแก้มได้นะครับ ก็มีอันนี้ก็เป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อย อันนี้เป็นจานนะครับ จานแบ่ง จานแบ่ง ก็มีอยู่เยอะนะครับ อันนี้ก็เป็นถาดใส่ กับข้าว กับแก้มได้หมด สีดำสีขาวก็จะเป็นทรงนี้ นะครับอันนี้ก็จะเป็นจานใหญ่ขึ้นมาหน่อยมีหูด้วยนะครับหูจับได้ นะครับอ่ะนี่ อ่าก็เป็นชาม นะฮะสภาพดีหมดเลยครับไม่มีบิ่นนะฮะไม่มีบิ่นไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีรั่วเช็คให้แล้วนะครับแค่มันมีคราบก็ตามสภาพนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเอาไปกันเราก็ต้องไปล้างใหม่อยู่ดีนี่ครับถาดสแตนเลสหนักนะครับสแตนเลส นะฮะอันนี้มีทั้งหมดน่าจะสิบกว่าใบเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวนับให้ถ้าสนใจนะครับอันนี้เป็น อะไรนะหม้อดินหม้อดินเผา นะครับสภาพดีทุกใบเหมือนกันแค่เอาไปเช็ดไปล้างใหม่แค่นั้นเองพร้อมฝาปิดนะครับไปใส่พวก โจ๊กก็ได้น้ำซุปก็ได้นะครับหม้อตุ๋นอะไรอย่างนี้ได้หมดนะครับแล้วก็ นี่โต๊ะตัวนี้ด้วยนะครับ โต๊ะตัวนี้ นะครับขาพับได้ขาเหล็ก ความยาวก็น่าจะประมาณสัก เมตรยี่ นะครับกว้างก็ประมาณสี่สิบ นะครับตัวนี้ นะฮะตัวนี้พับได้นะครับพับได้เวลาเอาไปก็พับได้ตัวนี้มีทั้งหมดสองตัว นะครับเหมาไปเลยก็ได้นะครับอ่า ส่วนด้านนี้ นะครับเห็นไหมฮะอันนี้เก้าอี้สีแดงที่บอกมีแปดตัวนะครับสมบูรณ์ทุกตัวตัวนี้ก็จะเป็นโต๊ะเหมือนกึ่งกึ่งเคาน์เตอร์นะครับก็น่าจะสูงสักประมาณ เมตรสองเหรอเมตรยี่หรือประมาณนี้เนี่ยผมยืนอยู่ก็ประมาณนี้ดูตัวผมแล้วกัน นะครับก็เป็น top ไม้ขาพับได้เหมือนกัน นะครับตัวนี้ก็เหมือนกับตัวนั้นสีขาวนะครับอันนี้จะเป็น ตู้ลม นะฮะก็คือตู้ใส่พวกน้ำอัดลมพวกเครื่องดื่มนะครับก็ขายตามสภาพแต่ตัวนี้บอกก่อนว่าตอนที่ร้านเขาซื้อมาเขาซื้อเป็นมือสองนะครับแต่ที่อุปกรณ์เมื่อสักครู่ที่ผมพูดถึงเนี่ยเป็นมือหนึ่งหมดนะครับแล้วก็ตอนนี้มันก็เป็นมือสองแล้วส่วนตัวเนี้ยถ้าขายไปก็คงเป็นมือสามมือสี่ไปแล้วนะครับเพราะซื้อเป็นมามือสองเอามาดูทางนี้ครับ อันนี้นะครับชั้นสแตนเลสนะครับที่ใช้ในครัวอย่างดีนะฮะอันนี้ใช้เป็นเอ่ออะไรนะสแตนเลสเกรดดีเกรดที่ใช้ในครัวสามารถที่แบบวางเขียงวางอะไรแบบสับได้เลยอันเนี้ยทางร้านก็ซื้อมาเป็นมือหนึ่งนะครับสั่งประกอบตอนตอนตอนซื้อมาคือมือหนึ่งไม่ได้ซื้อของมือสองมานะครับตัวนี้แข็งแรงนะครับมีทั้งหมด สี่ชั้นอะวางได้หมดเลยข้างบนก็วางได้ข้างล่างก็วางได้นะครับแล้วก็มี เตา นะครับเตาแบบนี้ นะครับมีสองหัว นะครับมันก็ตามสภาพแต่ตรงเนี้ยตัวท็อปเนี่ย เอส เค จี เนี่ย นะครับยังใหม่อยู่เลยนะครับเดี๋ยวเช็ดเอาก็สะอาดแล้วแค่ตรงนี้มันก็ตามสภาพตามการใช้งานนะครับปกติ อ่านะครับโอเค ก็มีอะไรอีกล่ะอ่ามีตัวนี้ฮะ เป็น หม้อนึ่งเหรออ่าหม้อนึ่ง นะครับ โอเคอันนี้ก็ซื้อมาตอนที่ซื้อมาก็เป็นซื้อมามือหนึ่งเหมือนกันนะครับฉะนั้นแล้วนะครับเดี๋ยวดูจากในคลิปแล้ว สนใจตัวไหนทักมาได้นะครับเดี๋ยวผมแจ้งราคาให้นะครับแล้วก็ท่านใดซื้อกำลังเปิดร้านก็ซื้อเหมาๆไม่ต้องไปดูที่อื่นละอันนี้บอกได้เลยว่าอุปกรณ์ที่แทบจะเอาครบเอาไปเปิดร้านได้เลยนะครับถ้ายังไงอ้อลืมบอกไปนิดนึงครับว่า ถ้าจะมาดูของนะครับร้านอยู่ที่ซอยลาดพร้าว แปดสิบเจ็ด ท้ายซอยนะครับชื่อตลาด แปดสิบเจ็ด Station เลยปั๊มอยู่ฝั่งเดียวกับปั๊ม พี ที ถ้าเข้ามาจากเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับเข้ามานิดเดียว ตลาดจะอยู่ขวามือก่อนถึงปั๊ม พี ที แต่ถ้าเข้าจากปากทางลาดพร้าว แปดสิบเจ็ด เข้ามาแล้วนะครับก็จะเข้ามาลึกหน่อยถ้าเกิดถ้าเข้าจากลาดพร้าวนะครับก็เลยปั๊ม พี ที ปุ๊บเปิดไฟเลี้ยวได้เลยเลี้ยวเข้ามาในเวิ้งตลาดมีที่จอดรถเข้ามาดูสินค้าด้วยตัวเองได้แต่เบื้องต้นเนี่ยผมเช็คให้หมดแล้วนะครับว่าทุกชิ้นพร้อมใช้งานนะครับไม่มีแตกไม่มีชำรุดไม่มีบิ่นไม่มีเสียหายแต่อาจจะมีคราบบ้างมีรอยบ้างนี่เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าตามสภาพการใช้งานนะครับยังไงก็ถ้าใครสนใจก็ลองทักมาครับ